ก็เข้าสู่คำถาม เป็นคำถามที่ผมพบเจอนะฮะในการบรรยายในที่ต่างๆ ก็รวบรวมมา ทั้งหมด ห้า ข้อก่อน ข้อที่หนึ่ง ไตเสื่อมมีสาเหตุจากอะไรบ้าง อันนี้ในคำบรรยายมีนะครับ ในคำตอบก็จะเป็นคำตอบสั้นๆกัน สาเหตุที่ไตเสื่อม ที่พบบ่อยๆ ก็คือจากโรค โรคเบาหวาน โรคความดันเนี่ยก็พบบ่อย ต่อมาก็คือไตเสื่อมจาก ยาที่รับประทาน สมัยก่อนมียาเบาหวาน ยาความดันบางตัวทำให้ไตเสื่อม สมัยนี้ก็ ไม่ถูกนำมาใช้แล้วครับ ยาแก้ปวดกลุ่มเอนเซดยังมีผลต่อไตมากนะครับ หรือยาโรคเกาต์เช่นโคจิซีนยังมีผลต่อไตอยู่ แล้วก็มีอีกหลายชนิดที่อาจจะเป็นยาที่ไม่ได้พบบ่อยในท้องตลาด ยาโรคหัวใจบางชนิด เช่นโคดาโลน อันนี้ยังมีอยู่ ถ้าพูดไปเนี่ยอาจจะทำให้ท่านเกิดความเครียดนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่คุณหมอที่นำมาใช้เนี่ย ก็ควรจะนะฮะ ใช้ด้วยความระมัดระวัง แล้วก็แจ้งให้ท่านทราบว่า ต้องคอยติดตามการทำงานของไตเป็นระยะระยะนะครับ อันนี้คือสาเหตุจากยา ต่อมาก็สาเหตุจาก อุบัติเหตุ บางบางรายการ เช่นมีเลือดออกเยอะๆ ขาดน้ำเยอะๆจากท้องเสีย อันนี้ก็มี ทำให้ไตเสื่อมได้ ถ้าเป็นเยอะๆไตวายได้นะครับ ความเสื่อมที่เกิดจากอาหาร พบอยู่ชนิดเดียว คือความเสื่อมจากของเสียจากการย่อยโปรตีน อันนี้เป็นความเสื่อมโดยตรง ที่มีตัวยูเรียไนโตรเจน เป็นตัวต้นเหตุ แต่ถ้าอาหารประเภทอื่นนะ เช่นเกลือ อันนี้มีผลทางอ้อมนะฮะ คือถ้าทานเกลือเยอะก็จะมีความดันโลหิตสูงขึ้น ทำให้ไตเราเสื่อมลงได้ อาหารประเภทผักสีหรือผลไม้ อาจจะมีผลกระทบ เรื่องแร่ธาตุ โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส หรือว่าแคลเซียม อันเนี้ยเป็นผลทางอ้อมไม่ได้ทำให้ไตเสื่อมลงนะฮะ แต่ว่าจะมีอันตรายได้ถ้าสารเหล่านี้มันมี ระดับมากเกินไป แร่ธาตุมากเกินไปนะครับ หรือไตเสื่อมจากภาวะเลือดเป็นกรด อันนี้ก็ทำให้เกิดไตเสื่อมได้ครับ คำถามที่สองอันนี้เจอบ่อยมากในงานบรรยาย เพราะว่ามันแพร่หลาย ในโซเชียลมีเดียเยอะครับ คือการรับประทานไข่ขาวกับน้ำข้าวช่วยให้ไตเสื่อม เพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือดีขึ้นไหม ปรากฏว่า คำตอบคือ ไข่ขาวกับน้ำข้าวช่วยทำให้ไตเสื่อม ไม่ได้ช่วยทำให้ไตดีขึ้น แล้วทำไมเขา แพร่หลายกันจังเลย แนะนำให้กินไข่ขาวกับน้ำข้าวแล้วไตดีขึ้นบางคนก็ออกมายืนยันเลย ส่วนใหญ่เป็นความเข้าใจผิด คือหรือรู้เรื่อง โรคไตไม่ครบ เพราะว่าคนที่กินไข่ขาวกับน้ำข้าวเนี่ย แล้วดูเหมือนดีขึ้นเนี่ยก็คือคนที่ไตเสื่อม แล้วสูญเสียโปรตีน ไปกับปัสสาวะ ทำให้โปรตีนอัลบูมินในเลือดลดลง ต่ำกว่าระดับ สามจุดห้า นะฮะ ร่างกายจะไม่สามารถเก็บน้ำไว้ในหลอดเลือดได้ก็จะมีน้ำเนี่ยซึมออกจากหลอดเลือด ไปบวมที่อวัยวะส่วนต่ำคือ ที่ขา เป็นหลักนะฮะ พอรับประทานไข่ขาวกับน้ำข้าวเนี่ยในไข่ขาวเนี่ยมันมีโปรตีนเยอะนะครับ ก็ร่างกายก็ได้รับกรดอะมิโนเข้าไปเยอะ แต่อย่าลืมนะฮะมันจะเข้ามาพร้อมกับของเสียยูเรียไนโตรเจนเหมือนกัน ไข่ขาวจะทำให้ คนไข้โรคไตคนนั้นเสมือนดีขึ้นเพราะว่ามันจะไม่บวมแล้ว พอไม่บวมเนี่ยเป็นอาการที่ชาวบ้านทั่วไปสังเกตได้ครับ ก็จะ เข้าใจเลยว่า กินไข่ขาวแล้วดี เพราะว่ามันไม่บวมไตดีขึ้น แต่ถ้ามีการตรวจติดตาม แลบในเลือดเนี่ย จะพบว่ากินไข่ขาวเนี่ยค่า บี ยู เอ็น จะสูงขึ้น มากน้อยตามที่กินนะฮะยิ่งกินเยอะยิ่งมาก แล้วก็จะทำให้ไต ค่าการกรอง อี จี เอฟ อาร์ ลดลง เพราะฉะนั้นไม่ไม่แนะนำนะฮะให้กินไข่ขาวกับน้ำข้าว เพื่อไปแก้ไตเสื่อมเพราะมันจะทำให้ไตเสื่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมามีอาหารบำรุงไตไหม อาหารบำรุงไตโดยตรงยังไม่พบครับ พบแต่อาหารทำร้ายไต เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้ไตทำงานดีขึ้นเนี่ย เราต้องลดอาหารทำร้ายไต อาหารทำร้ายไตที่เราพบ เรามีข้อเท็จจริงนะฮะแบบ เขาเรียกว่าจับต้องได้เลย แล้วก็ตรวจติดตามได้อย่างต่อเนื่องเลยก็คือเรื่องของอาหารหมู่โปรตีน สำหรับอาหารอื่นๆที่ผมจะแนะนำเนี่ยเขาเรียกว่ากินสมดุล ท่านกินผักกินผลไม้ นะกินเค็มให้มันสมดุล มันจะได้ไม่จะได้พอดี ในความพอดีอันเนี้ย มันจะทำให้สุขภาพเราดี อันนี้ไม่เรียกบำรุงไตเราเรียกว่าบำรุงร่างกาย เพราะฉะนั้นเวลาท่านมีไตเสื่อมเนี่ย ท่านต้องบำรุงร่างกายคือกินอาหารให้สมดุล กินทั้ง โปรตีนในระดับที่ไม่เกินกว่าที่ไตจะทำงานทัน กินผักกินผลไม้ ที่หลากหลายแล้วก็คอยติดตาม เรื่องระดับของแร่ธาตุในเลือด ซึ่งแต่ละตัว มีตัวช่วย ในการเรียกว่าปรับสมดุลหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปลงลึกในแต่ละ อี พี ที่พูดถึงไตเสื่อมแต่ละระดับนะฮะ โดยสรุปเนี่ย กินอาหารอะไรที่ทำให้ไตดีขึ้น ผมเห็นแพร่หลายใน YouTube เยอะเลยครับ กินไอ้นู่นสามอย่างไอ้นี่ห้าอย่างยังไม่เจอนะฮะ ที่มันจะกินอะไรแล้วดีขึ้น แต่ที่ ประสบการณ์ที่ผมใช้เนี่ยคือการควบคุมของเสียฮะ ควบคุมยูเรียไนโตรเจน อันนี้วัดได้ ตามช่วงเวลาที่เรากำหนด สามารถประเมินค่า อี จี เอฟ อาร์ เพิ่มขึ้นได้เลยนะฮะ จากค่า ยูเรียไนโตรเจนที่ลดลง มีสมุนไพรบำรุงไตไหม ยังไม่พบครับ เพราะว่าผมนี่ก็เหมือนเป็นตักกศิลาเหมือนกัน คนไข้ทั่ว สารทิศที่เป็นโรคไตเสื่อมก็เดินทางมาหา ทุกคนก็อาจจะมีตำรับเป็นของตัวเอง กินสมุนไพรตัวนู้นตัวนี้ แล้วก็มาตรวจเป็นระยะระยะ คนไข้ที่ศรัทธาอยู่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนความคิดนะฮะ ก็ติดตามดูก็ยังไม่พบว่ามีสมุนไพรตัวไหนที่กินแล้วทำให้ไตดีขึ้นโดยตรง นะฮะ อันนี้ก็ยังไม่พบนะครับ อันที่ห้ามียาฟื้นฟูไตไหม อันนี้ตอบง่ายๆเลย ถ้ามียาฟื้นฟูไต เราจะไม่พบคนไข้ไตวาย เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ยังไม่มียาฟื้นฟูไต นะครับ ใน อี พี ต่อๆไปเนี่ย ผมจะพูดถึง การดูแลสุขภาพ การควบคุมอาหาร ที่จะทำให้ ไม่ไปเกิดการทำร้ายไต ทำให้ไตได้พัก ทำให้รังนกกระจาบเนี่ย มันสามารถ ฟื้นตัวได้ในบางรังนะฮะ คือรังนกกระจาบเนี่ย มันจะมีสามส่วนในร่างกายเราเสมอเลย ทุกๆขณะ ส่วนที่หนึ่งก็คือรังนกกระจาบที่มันเสียเสียหายหมด คือสภาพหลอดเลือดเนี่ยไม่เหลือแล้ว อาจจะเป็นเนื้อเยื่อพังผืดไปแล้ว กับรังนกกระจาบประเภทสมบูรณ์เลย คือมีการกรองที่สมบูรณ์ ตัวหลอดเลือดแดงฝอย ตัวหลอดเลือดดำฝอย ตัวหลอดไต ยังทำงานได้ตามปกติ อันนี้เรียกรังนกกระจาบที่ดี แต่ในทุกคนฮะ มันจะมีรังนกกระจาบอยู่ส่วนหนึ่งอะ ที่มันไม่ได้เสื่อมสลายจนหมด แต่ว่าการทำงานของมันด้อยลง อาจจะเป็นเรื่องของหลอดเลือดแดงฝอย หลอดเลือดดำฝอย หรือว่าหลอดไตมันมี การติดขัดขัดข้อง ไอ้ตัวนี้แหละครับ ถ้าเราปรับอาหารลดของเสียในเลือด ลดความเป็นกรดด่างนะปรับ สภาพของการทำงานส่วนอื่นให้มันสมบูรณ์นะฮะ กินอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน มีวิตามินแร่ธาตุที่ดี สมดุลนะครับ ไอ้ตัวรังนกกระจาบอันเนี้ย มันมีจำนวนหนึ่ง ที่สามารถกลับมาทำหน้าที่ได้ดี ก็จะทำให้ค่า อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นการดูแลไตรักษาไตเนี่ยเราต้องเข้าใจ ไตทุกส่วน ทุกระบบในร่างกายไปพร้อมๆกันนะครับ